ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นสูงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นเนี่ยกระทรวงพลังงานมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียนนะครับว่าจากราคาตลาดโลกที่สูงขึ้นนะครับ แล้วด้วยประเทศไทยเนี่ยเรานำเข้าน้ำมันดิบประมาณร้อยละเก้าสิบนะครับ ก็คือต้นทุนอ่าข้างนอกสูงเนี่ยก็จะส่งผลโดยตรงต่อต้นทุน น้ำมันในประเทศนะครับ กระทรวงพลังงานเองก็ได้ติดตามสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเราก็มีการมอนิเตอร์ว่าราคาน้ำมันเนี่ย ขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ขึ้นไปหลายครั้งนะครับ ในวันที่สี่ตุลาคมนะครับทาง คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานเนี่ย ก็มีมาตรการทันทีที่จะลดการจัดเก็บเงินกองทุนนะครับน้ำมันเนี่ยของ น้ำมันดีเซล บี เจ็ด เนี่ยลดลงทันทีหนึ่งบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับก็มีมาตรการชั่วคราวมาว่า เราก็มีการปรับในเรื่องของการผสม ไบโอดีเซลนะครับใน บี เจ็ด แล้วก็ บี สิบ มาที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการ ใช้เงินกองทุนน้ำมันเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลนะครับ ให้ราคาเนี่ยไม่เกินสามสิบบาทก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาทนะครับ
ค่ะ
ก็นำเงินกองทุนเข้าไปช่วยประมาณสองบาทนะครับ